อันนี้มันปิ่น นี่อีเบิร์ด เอาตัวลงมาเยอะ มึงไปเอากูอีตรงนี้เดี๋ยวแม่งเรื่องหมด
เพราะไหล่หลุดแน่นอนหลุดแล้วมันเคลื่อนมาด้านหน้าเนี่ย ไม่ไม่ใช่เหลืองธรรมดาไม่หลุด หลุดเลย
เข้าเปลือกไหมครับเนี่ย
ถ้าเราเนี่ยถ้าผลักเข้า ถ้าคุณ ถ้าคุณพยายามเอามือมาจับหัวไหล่ได้เนี่ยมันจะเข้าที่
ครับ
จะปวดลุบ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 เลย
ตามใจท่านตามใจก็เถอะครับ ตามใจก็เถอะครับ
เป็นการศึกษา
อาจารย์คะไอ้นี่คือมันเลื่อนมาจากเบ้าหรือเปล่าคะ
ใช่ต้นแขนเนี่ยมันดันมาอยู่ตรงข้างหน้าเลย
ไอ้ไอ้ที่อยู่ข้างหลังเหรอคะอาจารย์
ต้นแขนหัวกระดูกต้นแขนเนี่ยเข้ามาเลย
ไอ้ที่เป็นปูดเอาจะบอกเนี่ย
เพราะว่า เขาเหงื่อออกเนี่ยนะถ้าขยับนิดเดียวมันปวดมากมันเป็นลม ให้เขาหายใจลึกๆก่อน ให้เหงื่อแห้งนิดนึง เดี๋ยวค่อยลองขยับดูใหม่อีกทีนะ
เป็นลมก็ดึงคอแมวเลย
ให้อาจารย์ดึงคอแมวได้อีกโลกนะคะ
โอ้ย ตนเองก็ไปแซวเขา
เดี๋ยวมีเรื่อง เลือดเลย โมเมน แหมมึงนี่
ลูกมันเป็นตรงเลย
กิ๊ดแต่เดี๋ยวนี้ แหละ เดี๋ยวเอาไปลงให้ เฮ้ยขอค้ำหน่อยดิวะ คิดแต่ต้องเก็บมา ดู
ลุกๆเลยเนาะ
ต้องมานวดนะคะทุกวัน
ชูสองนิ้วด้วยค่ะ คนนี้ให้ชูสองนิ้วด้วยนะคะ
ขยับดูใหม่อีกทีดิ ขยับอีกนิดนึงขยับ
ไม่ต้องเป็นอะไร
มาถึงที่นะ
ดูเขา
เธอหัวเธอ
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายทันถ่ายทัน
ถ่ายทันอยู่ใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ ของทานของทานผมถ่ายทันอยู่ เข้าที่เลยอ่ะ
ชายตักไปนั่งนี้เอาไหม
เฮ้ย
ใครเอาอะไรกันแค่พื้นนี่